ว้าว นาทีนี้ไม่มีอะไรฮอตเท่าทองคำอีกแล้ว พุ่งทะยานอย่างร้อนแรง จนหลายคนตามแทบไม่ทัน สัปดาห์นี้ราคาทองคำทำ new high ต่อเนื่อง ปัจจัยหลักมาเต็ม ทั้งความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลก สงครามการค้า ไปจนถึงการเข้าซื้อของธนาคารกลางหลายประเทศ นี่ ใครที่ถือทองอยู่ ยิ้มกว้างได้เลย แต่อย่าเพิ่งมองข้ามอีกหนึ่งโลหะมีค่าที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน นั่นคือตลาดเงินแท่งหรือ silver ในขณะที่ทองคำขึ้นนำเงินแท่งก็วิ่งตามมาติดๆ ในฐานะน้องรองที่น่าจับตา รู้ไหมว่าเงินเนี่ยไม่ได้มีแค่คุณสมบัติเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนทอง แต่ยังเป็นโลหะอุตสาหกรรมสำคัญที่ใช้ในเทคโนโลยีพลังงานสะอาด อย่างแผงโซล่าเซลล์และรถยนต์ไฟฟ้าทำให้ความต้องการพุ่งพรวด ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมองหาความมั่นคงระยะยาวจากทองคำหรือโอกาสทำกำไรที่ผันผวนสูงกว่าจากเงินแท่ง สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ตลาดโลหะมีค่ากำลังอยู่ในช่วง peak คุณคิดว่าราคาไหนจะไปต่อได้แรงกว่ากัน ทองคำจะทะลุ ห้าพัน ดอลลาร์ หรือเงินแท่งจะกลายเป็นดาวเด่นแห่งอุตสาหกรรม คุณคิดว่าราคาไหนจะไปต่อได้แรงกว่ากัน ทองคำจะทะลุ ห้าพัน ดอลลาร์ หรือเงินแท่งจะกลายเป็นดาวเด่นแห่งอุตสาหกรรม มาแชร์มุมมองกันหน่อย คอมเมนต์มาเลยว่าคุณจะเลือกลงทุนในทองหรือเงิน แล้วกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดอัปเดตการลงทุนเด็ดๆทุกสัปดาห์